ถกสนั่นชาวต่างชาติโพสต์คลิปถูกไล่ออกจากร้านเพราะยูทูบเบอร์ไทย ผู้ใช้ TikTok ชาวต่างชาติรายหนึ่งค่ะ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ออกมาเผยเหตุการณ์ไม่ประทับใจกับร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง เพราะตนเองถูกร้านเชิญออก เนื่องจากมียูทูบเบอร์ชื่อดังเข้ามาถ่ายทำรายการ โดยระบุข้อความว่าฉันถูกไล่ให้ไปนอกร้านเพราะยูทูบเบอร์ไทย พร้อมเล่ารายละเอียดว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งผมมาทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ทางร้านแจ้งว่าผมไม่สามารถนั่งข้างในร้านได้ เพราะมียูทูบเบอร์ไทยถ่ายรายการอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาคือใคร บางทีพวกคุณอาจจะช่วยผมได้ ช่วยบอกผมทีว่าเขาคือใคร จากนั้นก็มีการหันกล้องไปทางร้านที่มีการถ่ายทำรายการอยู่ ซึ่งปรากฏภาพของยูทูบเบอร์สุดคุ้นตา นับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีชาว TikTok เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม โดยยูทูบเบอร์คนในคลิปดังกล่าวก็คือโอ๊ตปราโมทปาทาน พร้อมทั้งมีหลาย ๆ คนเข้ามาคอมเมนต์ว่าทางรายการนั้นต้องมีการจองร้านเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดทำให้เกิดการเข้าใจผิด บางคนถึงกับงงว่าเจ้าของคลิปจะออกมาสร้างกระแสดราม่าทำไม เพราะการปิดรับคนชั่วคราวก็เป็นเรื่องปกติของทุกประเทศ อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าของคลิปได้ออกมาตอบถึงประเด็นการใช้คำว่า kick out ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าไล่หรือไล่ออก หลังจากมีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าพวกเขาไม่ได้ไล่คุณออก แต่ไม่ให้คุณเข้าไป ซึ่งเจ้าของคลิปตอบกลับไปว่าใช่ ผมก็เดินเข้าไป จากนั้นก็เดินออกไม่ได้รู้สึกติดใจอะไร แค่สงสัยว่าหนุ่มคนดังคนนี้คือใคร ซึ่งทางร้านไม่ได้ทำกิริยาหยาบคายแต่อย่างใดค่ะ